สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอนพี่น้อง บรรยากาศนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงกับสี่สิบหกนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็น่าจะดีที่พาพี่น้องไป ไปปิ้งกบตำมักถั่วพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพฤหัสวันพฤหัส วันที่สี่บ่ วันที่สี่เนาะ ปิ้งกบ ต้องเห็นไกลเดี๋ยวเพิ่นสิบล็อกเขาอีกเด้อช่อง YouTube นะเห็นซำนี้แหละ ปิ้งกบตำมักถั่ว ลมหนาวได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แต่ยังน้อยนะคือจะได้ผัวแห้งแห้งพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาอยากได้หรือคือเบื่อ พาเรามากินข้าวป่ามื้อนี้เขาเจ้าว่ากินข้าวป่าแล้วแซ่บ สิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่มาลองเบิ่ง มาตำบักถั่ว กองเขาน้อยขาผัว <laughs> ส้มผัก คุณแม่เพิ่นแบ่งให้ ปิ้ง ปิ้งกบ กินอยู่ป่าคักป่าแน่ได้พี่นี่มื้อนี้ อุปกรณ์เฮาก็คือเก่าพี่น้องเตรียมมาคือเก่า ว้ายเกิบบ่อีนะ ก็ได้ว่าลืมบักถั่วละเสร็จ ทีมย้ายบ่โอ้ยวางเฮาเฮาบ่เฮาบ่ได้วางให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะ เอ้า วางไว้นี่ กินกะนุ่งตามภาษาแหละพี่น้องเขินแน่บ่เขินแน่นั่นล่ะอือ มัก เขินก็เอา ห้ำขึ้นมักต่ำก็เอามักยาวก็เอาลงยาว ผักกระโดนตำไว้ไว้ เวลาสิเบิดปะ เอาเผ็ดๆโลดเอาจนกระเพาะขึ้นพู้น คันหูเด้ ขออนุญาตเด้อเจ้าถิ่นมากินข้าวปลาเด้อไปท่วงไปตื่นมามักพริกสี่หน่วย กระเทียมสองงิ้ม สามงิ้มพอละติดกัน เงียบตำเข้าไป เสียงหยัง คือเสียงคนไอ มักถั่วกา เพิ่นเอามักถั่วนำหม้อเพิ่นว่า มันละแซ่บเพิ่นว่าจั่งซั้น มือบิดโลดนะ ถั่วน้ำหมอก มักถั่วปลายมันหั้นนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ขายเป็นซุ่มเป็นเป็นแบบ แบบดีแบบบ่ดี แบบแบบน้อยก็ขายน้อย แบบใหญ่ก็ขายใหญ่ ซื้อเอา จะแตกได้ครก <laughs> ยันครกแตก ความบัดดีใจมากินข้าวป่าม่วนม่วน ม่วนในใจหั้นนะ ตำไปนำยอกไปนำ งวกหน้างวกแล้วยันมีแนวแล่นออกมาใส่หั้นนะ <laughs> มาสากกระเบือนะก็เห็นรู้แหละ มาจับสากกระเบือพอดี อืมใส่หมากนี่ ใส่หมากไหนวะ หมากนาวก็บ่แม่นมะกรูดเอาเป็นมะกรูดมันก็มีน้ำส้มคือกัน น้อยหนึ่ง ว้ายไม่มี นั่นอ่อนใส่มะนาวใส่อันนี้แทน หอมสำหรับงัวหอมๆเนาะ คันหูดังอีกเด้อ น้ำตาลน้อยหนึ่ง เอาแซ่บๆ เอาหอมขบหอมมันหอมถั่วป่าเลย มื้อนี้ลมหนาวได้จักหน่อย อันมักถั่วบ่มักหวานใส่หน่อยจักหน่อย เป็นนัวมักหลายเติบจังนัว ปลาแดกปลาแดก หนึ่งบวง สองบวงพอแล้วชิมเอา อันนี้แซ่บๆปลาแดก อืมหอมเด้ ว่าจะปักขะแยงแห้งมาคุยผัดลืมถ้าเก็บไว้นะ มันพอพอสุกไหมหนึ่ง พอแล้ว มันนี่มีน้ำล้างมือมาคักๆแล้วมันนี่นะ สำรวจหมดแล้ว บ่ได้บ่มีหยังมาติดมาติดมานำ พาว เวลาไปปะไม่หยังดอก ขี้คร้านตัด เอาพอดีพอดีพองาม กินข้าวป่าลองเบิ่งดูมันสิบ่เบิดจิบหนึ่งบ่พี่น้องข้าวนะ เฮ้อ อืม งวกหน้างวกหลังนั่นล่ะ สมพัก ความบักคักพี่น้อง ผักกระโดน มา ลืมสบายดีตะกี้มาตะเว้า ถ้าว่าถึกอกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งเด้อสุขุสุคนกดติดตามให้เบิ่งนั่นล่ะ ยังมีคลิปดีๆอยู่ในตอนหน้าไป หุ่นป่าพี่น้องจะหมุนให้เบิ่ง หมุนให้เบิ่งก่อนผู้ แปดสิบแปดองศาแปดสิบแปดองศาเลยป่านะหมุนกลับคืน อ้าวคือประเสริงผ้าขาวนั่นใช่แล้วบัดนี้ เพื่อสิตีเพื่อสิหมุนได้ น้ำก็ถือว่าได้กินแล้วก็นอนอยู่เลย อากาศเย็นน้องบ่ได้อยากเมื่อเฮือนนะอยู่นี่สบายสบาย โอ้ยคือบ่ดำแท้บัดนี้ สุ่มพักเพิ่นเอาเป็นงัวใส่เฮาแล้วบ่ อันคุณแม่เราบ่ได้มักเป็นงัวนะผมเราบ่ได้งอกคือนาตาลีเลยคุณแม่น่ะยังคือเก่าได้อืม นาตาลีสมางอกว่าซ้ำดอกหญ้าน้องงาขาวคูนพูนอยู่ หากแม่น่ะยังบ่ได้งอก อืม แต่ไปตกลงนี่บ่ได้กินนะตกลงถัง ปิ้งกบ ไปตึกเฮเมื่อคืนในกบ <laughs> แม่เอามาให้ ปลามันก็บ่อยากเคี้ยวปานใดพอแดดมันยังอันเสียงแดดมันยังสูกับกล้องอยู่ อืม ตำมะกัวปิ้งเขียบมันเข้ากันเนาะ นี่ก็มากินอยู่หน้าอันเขาเจ้าก็แต่มาเป็นหน้าผู้บ่าวนะ เขาจะ เป็นหน้าผู้บ่าวเขาเจ้าก็ช่างเขาเจ้าก็ช่างบ่ย่างมาแถวนี้เนาะ อืม แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อว่าม่วนชวนคุยนะพี่น้องเว้าไปพอได้ม่วนในหัว แนวตัวผู้เดียวเราต้องเว้าไปนำ ใช่ มักถั่วกับมักถั่วไหม้เอ้อมักถั่วไห่ โอ้ บีบมาอาจจะลืมคนสมเด้ เย็นเนาะอยู่นี่นะ จักสิยุบสมผักจักสิยุบตำบักถั่วมีแต่แนวแซ่บๆ ผักบรรยากาศ เข้าไปข้างในก็เป็นป่าเลิก ป่าหาเห็ดเท่านั้นแหละ โอ๊ย อืม แซ่บๆ ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่ากินข้าวป่า นั่นก็สิมากินข้าวป่าลองเบิ่ง แซ่บจะมาเล่าใส่เล่าใส่ ผักกระโดนไม่ได้กินครับ อืม ขออนุญาตเด้อกินข้าวปลา งานอยู่หน้าคือเก่า ปิ้งกบ กินกระทำมักถั่วว่ามันเขา เข้ากัน เวลาก็ไว้เนาะ <coughs> นางจะมาเล่าใส่ว่า ทำกูร่อยกินก้า แซ่บ กระดูกกบ น่าจะรีนเห็นคน เห็นคนรวยคนมีเงินมีทอง นางมันจะอ่อนนะ เรื่องของมันของมัน <laughs> เพื่อนเขามีรถ มีเงิน มีรถมีบ้านมีเรือนหลังใหญ่ นั่งซื่อๆอยู่ไม่ได้สะออนเขา ครับ อืม งมลงไป จะไปป้าพี่น้องนะพี่น้องเลย ไปเลยเด้อ ครับ พ้อกันใหม่ตอนเที่ยง สบายดีจ้า